เมื่อทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมในจุดที่ 3 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะกดแมสที่ F4 ค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม OFFSET PLANE นะคะ ซึ่งกล้องที่นำมาสาธิตวันนี้นะคะ จะเป็นกล้อง Total Station ค่ะ ยี่ห้อ TOPCON นะคะ รุ่น GM-55 ฟังก์ชัน SDR ตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ เชิญรับชมในคลิปได้เลยค่ะ เมื่อทำการตั้งค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม OFFSET PLANE นะคะ ให้เรานะคะทำการเปลี่ยนหน้าเพจไปยังหน้าที่ 3 ค่ะ เมื่อเข้ามายังหน้าที่3แล้วนะคะ โปรแกรม Offset นะคะ จะอยู่ที่ F2 ค่ะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ สำหรับกล้องรุ่นนี้นะคะ โปรแกรม Offset นะคะ จะมีให้เราเลือกใช้งานอยู่ 5 รูปแบบนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาสาธิตกันที่ Offset PLANE นะคะ กด Enter เข้าไปได้เลยค่ะ สำหรับโปรแกรม Offset PLANE นะคะ ก็คือโปรแกรมการหาค่าระยะราบนะคะ โดยที่เราไม่สามารถทำการรังวัดไปณจุดนั้นได้โดยตรงค่ะ แต่เรานะคะจะทำการรังวัดไปยังเป้าปริซึมทั้ง 3 จุดนะคะ ที่อยู่ในแนวระนาบเดียวกันกับเส้นขอบของวัตถุนะคะ เพื่อใช้อ้างอิงในการหาค่าระยะนั่นเองค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ตัวกล้องนะคะ ก็จะรันมาจุดที่ 1 ให้เรานะคะ ให้เรานะคะทำการเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังเป้าปริซึมในจุดที่ 1 นะคะ จากนั้นนะคะกดมีที่ F4 ค่ะ จากนั้นกด Yes ที่ F4 ค่ะ และตัวกล้องนะคะก็จะรันมาจุดที่ 2 ให้เรานะคะ ให้เรานะคะทำการเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังเป้าปริซึมในจุดที่ 2 ค่ะ เมื่อทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมในจุดที่ 2 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะกดแมสที่ F4 ค่ะ จากนั้นนะคะกด Yes ที่ F4 ค่ะ ตัวกล้องนะคะก็จะรันมาจุดที่ 3 ให้เรานะคะ ให้เรานะคะทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมในจุดที่ 3 ค่ะ เมื่อทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมในจุดที่ 3 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะกดแมสที่ F4 ค่ะ และกด Yes ที่ F4 นะคะ ตัวกล้องนะคะก็จะคำนวณเป็นค่าพิกัด NEZ มาให้เรานะคะ ในจุดที่เราทำการรังวัดนะคะ หากเราต้องการดูค่าระยะราบของเรานะคะ เพื่อใช้ในการอ้างอิงหาค่าระยะนะคะ ให้เรากดที่ F2 HVD ค่ะ HA ตรงนี้นะคะก็จะเป็นค่าระยะราบของเรานะคะ จะอยู่ที่ 4 เมตรนะคะ 65 เซนนะคะ กับอีก 8 มิลค่ะ และถ้าหากเราต้องการบันทึกที่จุดนี้นะคะ ให้เรากดที่ F1 REC ตรงนี้นะคะ และถ้าหากเราต้องการทำการรังวัดในจุดถัดไปนะคะ ก็ให้เรากด Yes ที่ F4 ค่ะ และทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกล้องที่นำมาสาธิตไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง2ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ